ยะถาวาทีตถากาลี คนตรงพูดอย่างไรทำอย่างนั้น คนตรงพูดอย่างไรน้ำใจมั่น ทำอย่างนั้นแน่นักสมศักดิ์ศรี พูดคำใดทำนั่นมั่นวจี มิได้มีผิดเพี้ยนจะเปลี่ยนแปลง วิสัยคนพูดตรงดำรงศักดิ์ เป็นสมบัติคนดีชี้แถลง ไม่ยอมเสียวาจาราคาแพง ก็เพราะแรงสัจจะปฏิญาณสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับผม กับช่องเหรียญดีพิธีเด่นนะครับผม EP นี้จะพามาชมนะครับ เกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับ ผมที่มีชื่อเสียงมากนะครับ ที่หมู่บ้านบางระจันนะครับ ท่านลงมาช่วยหมู่บ้านรบนะครับ ในช่วงสงครามนะครับผม ขออนุญาตนะครับผม เหรียญพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับ ผม เหรียญนี้นะครับออกที่นะครับ วัดวิเศษชัยชาญนะครับ ผมอ่างทองนะครับ ผม เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ ในการสร้างอนุสาวรีย์นะครับ ให้กับนายทองแก้วแล้วก็นายดอกนะครับ วีรบุรุษแขวนเมืองวิเศษชัยชาญนะครับ ผม มีเกจิอาจารย์มากมายร่วมปลุกเสกนะครับ ผมอาทิเช่นนะครับ หลวงพ่ออั้นวัดพญา หลวงพ่อถินวัดป่าเลไล หลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอม หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อแต้มวัดพระลอย หลวงพ่อชุ่มวัดนางใน หลวงพ่อหล่อวัดน้อย หลวงพ่อศรีรักษ์วัดวิเศษชัยชาญนะครับผมแล้วก็เกจิอีกหลายท่านนะครับ ผมที่ไม่ได้เอ่ยนามมานะครับ เหรียญนี้ว่ากันว่ามีประสบการณ์มากมายนะครับ ผมมาชมกันนะครับ เป็นนะครับรูปพระอาจารย์ธรรมโชตินะครับครึ่งองค์นะครับผม จีวรรถไหลนะครับผมด้านหลังนะครับ เป็นรูปนะครับของนายทองแก้วแล้วก็นายดอกนะครับ ผมวีรบุรุษนะครับแขวงวิเศษชัยชาญนะครับ เหรียญจัดสร้างได้สวยมากนะครับผมเหรียญนี้จะสร้างในปีพ.ศ. 2518 นะครับ ขออนุญาตนะครับ ชมกันนะครับพี่ นะครับ ดูจอบแบบนี้นะครับ ผมผิวผ้านี่เป๊ะเลยนะครับผม นะครับ รูปของท่านนะครับ อาจารย์ธรรมโชติครับรอยต่ออักขระตัวยันต์ประกอบชัดเจนมากนะครับ ด้านบนเขียนว่านะครับ วัดวิเศษชัยชาญนะครับ สร้างที่ระลึก ใต้รูปองค์ท่านนะครับ เขียนว่านี่นะครับ พระอาจารย์นะครับ ธรรมโชตินะครับ วัดโพธิ์เก้าต้นนะครับ บางระจันนะครับ ตัวต่อขนาดสวยงามมากครับการต่อยันนะครับในการแกะนะครับนี่คำว่าโชตินะครับชอช้างกายกันให้เห็นชัดเจนมากครับเหรียญแท้นะครับ หมอม้านะครับมีรอยแตกเส้นคมๆนะครับ นี่ครับตัวหนังสือแต่ละตัวนะครับดูง่ายมากนะครับ สามารถเก็บไว้เป็นเหรียญครูนะครับในการ ที่จะสามารถเอาเทียบซื้อนะครับเกจิอาจารย์หลายรุ่นในปีนี้ได้นะครับเหรียญลมดำเดิมๆนะครับ ต่อยันสวยงามมากความมีชีวิตของเหรียญนะมิติ เส้นกระแสคมปิดนะครับ รุ่นนี้ เหรียญนี้ไม่ต่อโค้ดธรรมดาจะมีโค้ดตอกที่สังกตินะครับเป็นบางเหรียญนะครับ นะครับ ด้านหลังนะครับห่วงแบบนี้นะครับเจาะครั้งเดียวไม่มีรอยถอดรอยซ้อนนะครับ มันจะว่าที่ระลึกในการสร้างอนุสาวรีย์นะครับสวยงามนะครับตัวหนังสือนะครับ ตรงกลางนี้นะครับนายทองแก้วแล้วก็นายดอกนะครับ จะได้คมนะครับ มีรอยขูดรอยข่วนนะครับลายมีดในการแกะบล็อกนะครับ แท่นอนุสาวรีย์นะครับ นี่ครับใต้แท่นนะครับเขียนว่า2518นะครับแล้วนี้จะมีเนื้อเกินนะครับ ก้อน มีนายดอกนะครับ ด้านใต้เห็นว่าวีระบุรุษนะครับแขวงเมืองวิเศษชัยชาญนะครับอ่างทองนะครับ หนังสือสวยงามมากนะดูการแกะ ต่อกันได้สวยงามอักขระนะครับดูชอช้างนะกายกันนะครับ นี่ครับ เห็นแท้ดูง่ายมากนะครับดูรอยตัดเลยนะครับผม ปี18ประมาณนี้นะครับตัดทื่อๆนะครับ ทื่อลงมาสุดเลยก็มีนะครับ อย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับตัดลงมาก็จะฉีกครึ่งก็มีนะครับนี่ครับรอยฉีกละเอียดเป็นเม็ดทรายก็มีฉีกครึ่งอย่างนี้ไม่เสมอกันนะครับ สวยงามมากนะครับ โอเคนะครับพี่ๆครับผม สำหรับ EP นี้นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับว่า EP ต่อไปนะครับช่องเหรียญดีนะครับผมจะพา เพื่อนๆพี่ๆไปชมเกจิท่านไหนนะครับสำหรับ EP นี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับผม